สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทย อีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ คุณตาวิถีไทยก็พามาชมอะไรที่เป็นสีแดงๆเขียวๆแดงๆเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นี่ นี่คืออโกนิมา แสงเงินแสงทองท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> เออเป้า พิลึกว่าคนตั้งซื้อให้เนาะครับเนาะเออ โอ้อยากคนจักคนตั้งซื้อนี่เป็นไผตั้งซื้อให้แสงเงินแสงทองนี่เออ คือชื่อเพราะแท้อืมต้องมีปราชญ์ชาวบ้าน หรือว่าท่านผู้รู้เนาะเออสังเกตสังกาดู แล้วก็ตั้งชื่อนี่คือแสงเงินแสงทองนะว่าซั่นอืมอโกนิมาแสงเงินแสงทองนี้เป็นไม้มงคลไหมคุณตาวิถีไทย ถ้าพูดถึงชื่อแล้วเป็นมงคลแน่นอนเห็นบอกคำว่าแสงเงิน แสงทองนู่นลบอยู่นู่นสองต้นนั่นนะ เออ เป็นต้นไม้มงคลแน่นอนนะ แสงทอง เห็นบอก ชื่อเพราะชื่อม่วน ประการที่สองแสงเงินแสงทองนี้ ยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงาม ใบของเขาด้วยรูปลักษณ์ใบของเขานี่ สีแดงสวยงามเห็นไหมสีแดงแคบสีแดง ตรงกลางก็เป็นตรงกลางก็เป็นสีแดงเส้นเป็นเส้นสีแดงแล้วก็แถบตรงตรง ตรงเป็นร่องปีกใบนี่ เป็นสีเขียวบอกงามอืม บ่มีไผเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครเหมือนกับเอาใบไม้นี่ไปจุ่มลงในสีนะ จุ่มอาจจะถึกสีบ้างบ่ถึกสีบ้างอย่างนี้เป็นต้นเนาะเป็นไม้ประดับสวยงาม ประการที่สาม เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ตามที่เราได้เรียนมาในวิทยาศาสตร์เบื้องต้นเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าทุกประเภท แต่ละชนิด ก็จะมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนนะนี่นี่เห็นบ่นี่บ่ว่าสิเป็นเลมอนไลท์ แบล็กเมจิก แก้วสารพัดนึก อ่าเดหลีด่าง ฟิโรเดนรอน กุมารทองเรียกทรัพย์ฟิโรเดนรอนเบอร์กิน หรือจะเป็นกวักราชินีด่าง หรือจะเป็นต้นออมชมพู กวนอูอ่าหรือจะเป็นตัวนี้คาไอไอ ไอ อันนี้ที่เรากินไอ้เน่นมันนี่อ้อสาคูด่างเนี่ยห่อเงินห่อทอง ล้วนแล้วแต่เป็นไม้คลายออกซิเจนเขาจึงเรียกว่าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ นี่นี่นี่คลายออกมาทางใบ คนที่อยู่ใกล้ๆก็สิรู้สึกสดชื่นเนาะ ตามหน่วยงานตามบริษัทห้างร้าน เอาไปปลูกไว้ในกระถางเพื่อให้บรรยากาศดีบรรยากาศสดชื่น บางคนเอาไปใส่ในห้องน้ำนะอ่าตรงกระถางงามๆอืมเป็นตะแพงพร้อมคนเข้าไปก็รู้สึกผ่อนคลายนะ แล้วก็บางคนก็เอาไปจัดสวนจัด อ่าสปานี่จัดสวนหย่อม ปลูกไว้งามๆนะแสงเงินแสงทองนี่ อ่าขึ้นชื่อ เป็นลำดับต้นๆของต้นไม้สวยงามอืมประการต่อมาเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ ครูบางท่าน เอาแสงเงินแสงทองอันนี้มาใช้ มาเขาเรียกว่ามาบูรณาการกับการเรียนการสอนลูกๆนักเรียนวันนี้ ในชั่วโมงศิลปะ ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีนะ ต้นแสงเงินแสงทองเห็นไหมนี่นักเรียนมักขนาดแสงเงินแสงทอง ชอบ ชั่วโมงศิลปะมาครั้งคราใดนี่บ่มีขาดนักเรียนมาเต็มห้องเช็คชื่อมาครับมาค่ะมาครับมาค่ะนะ อ่า ในระดับมหาลัย อาจารย์กสิมอบหมายให้นิสิตนักศึกษานี่พวกเธอไปหาดูสิ ต้นแสงเงินแสงทองนี่อโกนิมาต้นนี้นี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไรเนาะไปสืบค้นรวบรวมข้อมูลมานะว่าเขาพูดถึงต้นนี้ว่าอย่างไรมีคุณสมบัติอะไรลักษณะของเขา มีกี่สายพันธุ์มีกี่ชนิด มาจากประเทศไหนหรือจากประเทศไทย คือเป็นต้นไม้พื้นถิ่นว่าง่ายๆไปอืม และวิธีการแยกต้นวิธีการขยายพันธุ์ วิธีการจำหน่ายมานี่แพ็กเกจ อ่าขายทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์ทางเว็บไซต์ ทางไปรษณีย์ เมื่อมาอันนี้เรียบร้อยแล้วนะ ให้พวกเธออ่าโหลดลงไปในอินเทอร์เน็ตนะบอกว่าสิเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok เพจเว็บไซต์ Google ถ้าใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นอโกนิมาแสงเงินแสงทองอันนี้ก็บ่จำเป็นต้องไปหาอยู่ใน ห้องสมุดอีกนะมันอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า แค่มีโทรศัพท์มือถือ มีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะหาข้อมูลอันนี้ได้เลยนะอ่าแต่ถ้าหากว่าอยากได้ก็ทักแชทเข้ามาพวกเธอก็ขายเลยนะขายเลยนะ นี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกประเภทหนึ่ง อืมเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ บางคนมาทำธุรกิจเกี่ยวกับต้นไม้ปลูกแสงเงินแสงทองขายเนาะเออเอาโกนิมาหลายเผ่าหลายพันหลายชนิด แล้วแต่จะเรียกไปเออ บางคน มาทำธุรกิจตัวนี้อืมแบบครัวเรือนแบบเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะ ต่อมาเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณสมนาคุณ อ่าเป็นต้นไม้แทนคำขอบคุณว่าง่ายๆไป อ่าหรือว่าเอามาให้มอบให้อืม ลูกๆหลานๆมาเยี่ยมคุณตาคุณยาย ซื้อต้นไม้มงคลมาฝาก ของกินพอเต็มหมดเลยเด้ซะเออพวกข้าวของเครื่องใช้ ก็เลยซื้ออันนี้มาให้ คุณยายชอบมากเพราะว่าเป็นต้นไม้สวยงามอืมแล้วก็เป็นต้นไม้ ประดับในห้องด้วยนะประดับห้องยายเราเอามาตั้งไว้ในกระถาง เวลาคนมาเยี่ยมยามถามข่าวนะ สวยมีแต่คนชมมีแต่คนเบิ่งยายคืองามแท้ต้นหยังอันนี้ได้พูดได้จานะได้เว้าเออชม ยายมีต้นไม้สวยจังเลยเออบางคนฮอดแบ่งเอาไปปลูกก็มีนะ <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือแสงเงินแสงทองไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ ไม้เศรษฐกิจและสร้างรายได้ไม้แห่งการเรียนรู้และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม